สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องทองพูนผ้ารวยคือเก่านะครับเนาะมื้อนี้ทองพูนผ้ารวยก็สิพาท่านผู้ชม ไปติดตามความฝันของคุณพี่หน่อยเนาะครับเนาะคุณพี่หน่อยเพิ่นฝันครับเพิ่นฝันดีเพิ่นฝันว่ามีคนเอาเงินเอาทองเอาสร้อยเอาแหวนมาให้ก็สิเป็นฝันดีตัวเนาะครับเนาะบ่าวทองพูนผ้ารวยก็สิพาท่านผู้ชม ไปติดตามความฝันว่าสิได้ตัวเลขเด็ดๆดีๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับเนาะไปครับไปติดตามความฝันของคุณพี่หน่อยเพิ่นครับไปครับ
กับสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หน่อยครับ
ฝันแม่นจนเข้าซาเนาะอันงวดที่แล้วเนี่ยเขาจังๆบ่ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
อุ้ยฝันจังไดงวดที่ผ่านมาว่าหั่น
ฝันว่าเฮือนเฮือนนั่นล่มล่มลงก็เลยไปบอกพ่อใหญ่
ครับ
บัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยซื้อเพราะว่าบ้านเลขที่คนนั้นมัน162พ่อใหญ่ก็ได้ซื้อ62อะนะ
ครับ
มาตานี้เพิ่นก็ถือลอตเตอรี่นั่นสามใบ
โอ้ครับผม
หวยหวยใต้ดิน เพิ่นก็ซื้อ
โอ้ก็ได้อีก
ก็ได้อีก
ครับ
จ้า
ฝันว่าเฮือนล่มบ้านเลขที่162
จ้า
ครับห้วยก็เหลือ 16แล้วครับ
ฝันว่าเฮือนนั่นล่มลงบัดนี้เขาก็เลยยามมื้อเช้าเด็กมันออกอะนะก็เลยไปบอกพ่อใหญ่
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยซื้อ162บ้านเลขที่นะ
ครับผม
จ้า
บัดนี้งวดนี้
แล้วตอนนี้เมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกนี่
เอองวดนี้เนาะ31นี่เนาะครับครับผมเอาเว้าสู่ฟังแหน่
ค่ะ ฝันว่าอั่น
ว่าจั่งใดน้อ
มีผู้เฒ่าผู้หญิงเอาอันสร้อยกับแหวนมาให้
ครับ
จ้าตอนนี้เพิ่นก็เลยว่างวดนี้เพิ่นสิแม่นบ่นะผู้เฒ่าว่าผู้หญิงน่ะเพิ่นก็ตีว่าสี่จังซี่นะผู้ผู้หญิงน่ะน้ำสี่
ครับ
ค่ะ
สร้อยแหวนนั่นบางคนเขาก็ตีว่าแปดว่าหยังไปจังซี่นะ
อืม ครับผม
แหวนก็เป็นศูนย์เป็นหยังไปจังซี่นะ
เดี๋ยวๆอันผู้หญิงผู้ใดเอามาให้
ผู้หญิงผู้เฒ่าอยู่กับบ้านนี่ล่ะ
ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
จ้ายังมีชีวิตอยู่
ครับผม เพิ่นเอาสร้อยมาให้
เพิ่นเอาสร้อยกับแหวน
ครับ เอาแปลเป็นเลขเบิ่งบาดนี้ให้ ให้พี่นั่นล่ะแปลให้
ผู้หญิงนั่นเป็นสี่
ผู้หญิง4
จ้าสร้อยนี่ก็บางคนเขาก็ตีเป็นแปด
ครับ
แหวนนี่บางคนเขาก็ตีเป็นศูนย์
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สี่แปดศูนย์
แม่นก็มาถามผู้เฒ่าอยู่ว่า มันอันนี้เขาแปลว่าจั่งใดเพิ่นก็เลยบอกมื้อเช้าหนูก็ยังเว้าอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นมัน480บ่เพิ่นว่าเพราะว่า
480
จ้าผู้หญิงน่ะมันอ้ามสี่จั่งใดมันก็อันนี้อยู่แล้วหั้นนะ
ครับ อืมครับๆๆ
เพราะว่าฝันมานี่ต่อกันสองงวดจะได้
ถูกมาสองงวด
ฝันเกี่ยวกับเหมือนจ้ะ
โอ้ครับผม
อืมสองงวด
ถือลอตเตอรี่
ค่ะ
ครับ
เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ปกติต้อง
แต่ว่าก็บอก
งวดนี้
สามงวดเดะเนาะ
แต่ผู้เฒ่าอยู่เรือนนั่นน่ะเพิ่นก็ซื้อเอา
ครับ
ค่ะ
ค่ะบัดนี้เมื่อคืนนี่ก็ฝันก็เลยไปไปไปแปลให้เพิ่นฟังหวยบ่แม่นมันสิออกอันนี้บ่เพิ่นว่า
ครับ อายุคุณยายจักปีรู้บ่ครับ ยายเฒ่าเลามาบอกอะนะครับ
คุณยายนั่นบ่ประมาณ50กว่านี่ล่ะ
อืม ครับผม50กว่า อ้าวก็บ่เป็นหยังเนาะ FC เนาะ เพราะว่าคุณพี่ของเราเพิ่นบอกเป็นตัวเลขมาแล้วสามตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอาเลขสองตัวเบิ่งบาดนี้เลขสองตัว
เลขสองตัวบ่
ครับ
จักสิแปลจั่งใดแหล้ว
มีเลขในใจบ่ลองแปลให้เบิ่งครับ
ความมักของหนูเนาะผู้หญิงน้ำสี่นี่ก็คิดว่าสี่แปดไปจั่งซั้นแหล้ว
เอา 48ตัดเลนเนาะ
แม่น จ้า
โอ้ครับ
เว้าเว้าถึงว่ามักนี่ก็มักสี่แปด
เป็น ครับ
ค่ะ
แปดสี่นี่ล่ะ
4884
แม่น
ครับผม
สี่แปดกับสี่ศูนย์นี่ล่ะ ในใจมักตัวนี้ว่าซั่นซะ
ครับผม อืมครับผมครับผม
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็เลขสามตัว
หนึ่งโอ้อันสี่แปดศูนย์นี่ล่ะ
อืมครับผมครับ
ค่ะตัดหน้าตัดหลังเล่น
แม่นตัดมันต้องตัดอะนะ
ครับ
ค่ะ ตัดเล่น
อืมครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
เนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมมาส่งกับทีมงานเอ้า
ค่ะ อืม
บ่าวแหล่บ่าวทองพูนถามเบิ่งสิถามหยัง
อืม บ่มีหยังจะถามนะครับไล่ความฝันเพิ่นครับให้บ่าวแอมเพิ่นถามให้แล้วเนาะครับเนาะ
อ่ะก็มีซ้ำนี่เนาะ
ครับผม ครับบ่าวแอมมันถามให้แล้วครับ
ครับผมสาวหนิง
อืม
สาวนิ้งกับบ่าวแอมถามเรียบร้อยแล้วค่ะสาวนิ้งกับ
อืมครับ
อืม
อา
บ่มีหยังสิถามค่ะ
ครับทองมีสามดาวก็บ่ถามเนาะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ครับผมอาก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะโอ้
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
พี่สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
พี่น้อย ให้มันมานงวด
ครับผม
ค่ะ
นี้
ครับผมหลังจากได้ฟังความฝันของพี่หน่อยเนาะครับเนาะบ่าวต้องพูดกับสีมาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันบัดนี้
มันหมานมันหมาน
ตัวเลขของพี่หน่อยก็มี 480 ครับ 480 40 ครับ 40 งวดวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 เนาะครับเนาะก็อย่าลืมไปลองตัดเหรียญเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อมีโชคใหญ่กับพี่หน่อย ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูดได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะขอบคุณครับ